สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเหรียญนะครับเจริญพรอรหันต์8ทิศหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับรูปทรงนะครับก็จะเป็นทรงกลมแบบนี้เลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นยัน8ทิศนั่นเองนะครับก็จะเป็นการลงยา แล้วก็นะครับเป็นงานเพียวๆนะครับก็จะมีใบรายการให้ชมด้วยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับนี่นะครับก็จะเป็นนะครับรายการลุ้นโชคนะครับลงยาขอบลงยาจีวร นะครับแล้วก็จะเป็นยันนะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับเจริญพรอรหันต์8ทิศนะครับสังเกตดูนะครับคำว่า8ทิศนะครับก็จะเป็นคำว่าเจริญพรนะครับจะล้อมรอบหลวงพ่อนั่นเองในเหรียญหนึ่งนะครับด้านหน้าก็จะมี8คำนั่นเองนะครับคำว่าเจริญพร8คำนะครับอยู่ในด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ หลังยันแบบนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับต่อไปอีกหนึ่งเนื้อนะครับเนื้อ 2K ก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สังเกตดูนะครับเนื้อถ้าเป็น 2K 3K 4K สวยทุกเนื้อนะครับก็สังเกตดูได้จากพื้นเหรียญขอบเหรียญนะครับก็จะเด้งๆแบบนี้เลยนะครับความสวยของเหรียญนะครับก็จะเป็นเหรียญทรงกลมนะครับถ้านำไปเลี่ยมทองนะครับก็จะเป็นดั่งรูปภาพนี้เลยนะครับถ้านำไปเลี่ยมทองนะครับก็จะสวยๆนะครับเป็นงานลงยานะครับแล้วก็งานเพียวๆก็สวยนะครับเป็นเหรียญทรงกลมนำไปเลี่ยมทองนะครับเลี่ยมทองหนาๆหน่อยนะครับก็จะสวยงามเลยนะครับใส่นะครับผู้หญิงใส่ได้นะครับผู้ชายก็ใส่ดีนะครับไม่ว่าแต่พระรุ่นไหนนะครับถ้านำไปเลี่ยมทองนะครับก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้พระเหรียญรุ่นนั้นๆนะครับ ไม่ว่าแต่เหรียญรุ่นนั้นเราได้มาราคาเท่าไหร่แต่ถ้ามีทองคำเข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บนะครับราคาก็ขยับไปอีก step นึงนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญ รุ่นนะครับเจริญพรอรหันต์8ทิศหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับต่อไปนะครับเรามาชมใบรายการจองกันเลยนะครับนี่ใบรายการจองทั้งหมดนะครับก็จะมีจะหลาย หลายรายการเลยนะครับ สำหรับนะครับรายการจองนะครับเขานะครับจะสร้างตามจองนะครับ สังเกตดูคำว่าจำนวนจองนะครับเขาจะไม่เขียนลงไปนะครับเว้นนะครับถ้าใครอยากได้ก็ทักไปหาผู้สร้างนะครับก็จะสามารถจองได้เลยนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้จำกัดนะครับเขาจะสร้างตามจำนวนสั่งจองเท่านั้นนะครับนี่นะครับเป็นใบรายการลุ้นโชคทั้งหมดของเหรียญรุ่นนี้นะครับที่การันตีในลังนั่นเองนะครับ ก็การันตีในลังก็ทั้งหมด100เหรียญนะครับต่อ1ลังสร้างจำนวน50ลัง หรือว่าถ้านับเป็นเหรียญก็ประมาณ 5,000 เหรียญนั่นเองนะครับสำหรับเหรียญรุ่นเจริญพรอรหันต์8ทิศหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ